ต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้เรายังติดกับคำว่าตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ แต่จริงๆทุกวันนี้ ราชวิทยาลัยสูเนี่ยมีคำแนะนำให้เราตรวจเป็นการตรวจหาเชื้อไวรัสหูดหงอนไก่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำได้การตรวจหาเชื้อไวรัสหูดหงอนไก่น่าจะเป็นจุดตั้งต้น นะคะ เราจะตรวจเชื้อไวรัสหูดหงอนไก่ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า HPV DNA นะคะ ซึ่งเราจะตรวจทั้งหมด สิบสี่ สายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์หลักๆที่เราตรวจเนี่ย ถ้าจำง่ายๆพระเอกนางเอกก็คือสายพันธุ์ที่ สิบหก กับ สิบแปด ซึ่งถ้าสองสายพันธุ์นี้ก็เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าถ้าทำได้เราตั้งต้นตรวจที่ HPV DNA ถ้าตรวจเจอว่ามี HPV DNA สายพันธุ์ที่ สิบหก หรือ สิบแปด เราจะแนะนำให้ส่องกล้องนะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าเจอว่าเป็นสายพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่ สิบหก สิบแปด เราจะให้ตรวจมะเร็งปากมดลูกตามไป ถ้าผลตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยผิดปกติ เราถึงจะแนะนำให้ไปส่องกล้องต่อนะคะ